สวัสดีครับ พบกับผม เบนซ์ ในรายการเรื่องเล่าบันเทิง Channel ครับ วันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องคณะทูตไทยในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ออกไปเผชิญเรือแตกที่ชายฝั่งแอฟริกานะครับ ในการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลในสมัยก่อนไม่ใช่เรื่องง่ายๆ หลายครั้งผู้เดินทางต้องทิ้งชีวิตตั้งแต่ยังไม่ถึงที่หมายเมื่อต้องเผชิญกับความแปรปรวนของธรรมชาติ รวมถึงภัยจากน้ำมือมนุษย์ด้วยกันเอง แม้กระทั่งขุนนางชั้นสูงอย่างทูตในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้น หลายท่านก็ยังต้องเผชิญกับวิบากกรรมจากการเดินทางอันยากลำบาก เพื่อการปฏิบัติหน้าที่ในการเชื่อมประสานสัมพันธไมตรี ระหว่างอาณาจักรอยุธยากับอาณาจักรในดินแดนอันไกลโพ้นทวีป เช่นทวีปยุโรปเป็นต้น คณะทูตที่ต้องประสบเคราะห์กรรมไป ไม่ถึงที่หมายจะมีมากน้อยเท่าใดคงยากที่จะบอกได้ เพราะส่วนใหญ่บันทึกราชการจะบอกเล่าแต่การเดินทางที่ประสบความสำเร็จเท่านั้น เหมือนเช่นคณะของท่านโกษาปาน แต่ทูตบางท่านที่เคยเดินทางไป ประสบเคราะห์กรรมอยู่ต่างแดน แล้วยังสามารถฝ่าฟันพยันอันตรายกลับมาได้ก็ยังพอมี และทูตท่านนี้ก็ได้มาเล่าบอกประสบการณ์ของตนให้กับบาทหลวงฝรั่งเศสที่เดินทางมายังอาณาจักรอยุธยาในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชฟัง ซึ่งบาทหลวงท่านนี้ก็ได้บันทึกปากคำของทูตผู้รอดชีวิตเอาไว้ในบันทึกการเดินทางของท่านโดยละเอียดอีกด้วย ทูตท่านนี้ก็คือออกขุนชำนาญ ซึ่งได้เล่าเหตุการณ์ในการผจญภัยของท่านในทวีปแอฟริกาให้กับบาทหลวงตาชาร์ตฟัง โดยครั้งนั้นท่านและคณะได้ถูกส่งให้เดินทางไปยังโปรตุเกส เริ่มออกเดินทางจากสยามราวๆสิ้นเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองสองสองเจ็ด โดยสำเภาหลวงใช้เวลาห้าเดือนจึงไปถึงเมืองกัวประเทศอินเดีย และต้องรอเรืออยู่นานหลายเดือน จึงจะได้ขึ้นเรือรบของพระเจ้ากรุงโปรตุเกสออกเดินทางอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองสองสองเก้า เมื่อออกจากเมืองกัวมาได้ราวสามเดือน เรือที่ท่านขุนนางทั้งหลายร่วมเดินทางมา ก็เกิดอับปางลงที่แหลมแดเอกี แหลมที่อยู่ทางปลายสุดของทวีปแอฟริกา ห่างจากแหลมกู๊ดโฮปประมาณ หนึ่งร้อย ไมล์ หลังกระแทกเข้ากับโขดหินจนเรือแตก ท่านขุนชำนาญบอกว่า เหตุครั้งนั้นช่างชุลมุนวุ่นวาย เสบียงและข้าวของมากมายต้องสูญหายไปกับกระแสคลื่นอันบ้าคลั่ง ส่วนลูกเรือที่สูญหายไปมีอยู่ราว เจ็ดถึงแปด คน ในเบื้องต้น กัปตันบอกกับบรรดาลูกเรือว่า พวกเขาอยู่ไม่ไกลจากแหลมกู๊ดโฮป ซึ่งมีชุมชนชาวฮอลันดาอยู่ เพียงเดินเท้าราวสองวันก็คงถึง ชาวคณะผู้ร่วมทางจึงพากันทิ้งข้าวของที่หลงเหลือติดตัวทิ้ง เพื่อที่จะช่วยให้เดินทางเร็วขึ้น แต่เดินมาสามวันแล้วก็ยังไม่ถึงสักที ท่านราชทูตจึงขอให้คณะทูตสยามเดินทางล่วงหน้าไปกับชาวโปรตุเกส ส่วนตัวราชทูตจะขอพักกลางทางนี้เนื่องจากไปต่อไม่ไหว เดินต่อไปได้ห้าวัน พวกเขาก็เห็นเงาคนตะคุ่มตะคุ่มของคนสองสามคน ก็ดีใจนึกว่าจะได้เจอชุมชนชาวฮอลันดาเข้าแล้ว แต่เมื่อเข้าไปใกล้จึงได้รู้ว่าเป็นชนพื้นเมืองโอตังโต ชาวบ้านจึงได้ชวนคณะเรือแตกไปที่หมู่บ้าน แต่พวกเขาก็มิได้ให้ความช่วยเหลือฟรีๆ ต้องเอาของมีค่าไปแลกมา ซึ่งก็ช่วยให้คณะเรือแตกมีอาหารกินก่อนออกเดินทางไปยังแหลมกู๊ดโฮปต่อไป ผ่านมาได้ราวๆหนึ่งอาทิตย์ กัปตันที่เคยบอกว่าเดินอีกสักสองวันก็คงถึง ก็ได้ยอมรับกับคณะเรือแตกว่าเราหลงทางแล้ว ไม่รู้ว่าหมู่บ้านฮอลันดาอยู่ไหน และไม่รู้ว่าต้องเดินอีกกี่วันถึงจะถึง ทุกคนจึงตัดสินใจเดินทางเลียบชายฝั่ง เพราะอย่างน้อยน่าจะยังพอหาอาหารกินได้ เก้าวันผ่านไป ชาวคณะต้องเจอกับความยากลำบากกับการหาอาหาร คณะทูตสยามต้องเสียขุนนางไปรายหนึ่ง เนื่องจากขุนนางท่านนี้ไม่ยอมกินต้นไม้ใบหญ้าเหมือนคนอื่นๆ หลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน กลุ่มชาวโปรตุเกสก็ลอบเดินทางหนีไป ทิ้งให้คณะทูตสยามเอาตัวรอดตามความยากลำบากแต่ลำพัง คณะทูตสยามซึ่งมีอุปทูตเป็นผู้นำยังพยายามปลุกใจให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำหน้าที่ และพยายามตามร่องรอยของชาวโปรตุเกสต่อไป ความหิวโหยและเหนื่อยล้าระหว่างการเดินทางทำให้ขุนชำนาญถึงกับยอมถอดรองเท้ามาย่างไฟกิน ซึ่งประเด็นนี้มีผู้ตั้งข้อสงสัยในบันทึกของบาทหลวงตาชาร์ตในบันทึกของบาทหลวงตาชาร์ตด้วยเหมือนกันว่าขุนนางสยามใส่รองเท้าด้วยหรือ แล้วถ้าใส่รองเท้าที่ใส่ทำจากหนังสัตว์ที่กินได้ด้วยหรือไม่ และเมื่อยิ่งเดินก็ยิ่งสิ้นหวัง คณะทูตจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปหาหมู่บ้านคนป่าพื้นเมืองโอตังโต เพื่อขอเป็นข้ารับใช้ดีกว่าอดตาย คณะทูตสยามได้เจอกับคณะของชาวโอตังโตสามคนระหว่างหาปลา คณะทูตเห็นกล้องยาสูบของคนป่าก็รู้แน่ว่าคนป่ากลุ่มนี้น่าจะเคยติดต่อกับชาวตะวันตก ทั้งสองฝ่ายพยายามสื่อสารกัน แต่ก็ไม่ได้ความมากนัก เมื่อชาวป่าตะโกนขึ้นมาว่า ฮอลันดา ฮอลันดา คณะทูตจึงได้เข้าใจว่าชาวโอตังโตพยายามจะบอกว่าหมู่บ้านฮอลันดาอยู่ห่างออกไปเพียงหกวัน ซึ่งชาวโอตังโตก็ยอมนำทางพาคณะทูตสยามไปยังหมู่บ้านแห่งนี้ด้วย แต่อุปสรรคระหว่างทางก็ยังมีอยู่ เพราะคณะทูตมิได้ชำนาญทางในการเดินป่าเหมือนกับชาวโอตังโต การเดินทางที่เชื่องช้า จึงได้สร้างความรำคาญให้กับผู้นำทาง ชาวคณะจึงตัดสินใจทิ้งให้คนอ่อนแอไว้กลางทาง ไว้ถึงที่หมายแล้วค่อยกลับมาช่วยเหลืออีกที นอกจากนี้คณะทูตสยามก็ไม่ค่อยไว้ใจชนพื้นเมืองเท่าใดนัก เมื่อเดินทางมาเกินหกวันแล้ว ยังไม่ถึงก็พากันกลัวว่าจะถูกหลอกหรือไม่ แต่สุดท้ายหลังผ่านการเดินทางมานานนับเดือน พวกเขาก็เดินทางมาถึงแหลมกู๊ดโฮป และได้ร้องขอให้ชาวฮอลันดาออกเดินทางไปรับคณะทูตที่ตกค้างระหว่างทาง หลังจากนั้นชาวฮอลันดาก็ได้จัดพิธีต้อนรับคณะทูตสยามอย่างสมเกียรติ ก่อนส่งใบเสร็จมาเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากราชสำนักสยาม ซึ่งเป็นหลักฐานว่าคณะทูตกลุ่มนี้เคยมาประสบภัยในบริเวณแหลมกู๊ดโฮปจริงๆ คณะทูตสยามได้พักอยู่แหลมกู๊ดโฮปราวๆสองเดือน จึงได้เดินทางกลับสยามโดยสวัสดิภาพ ด้านขุนชำนาญเมื่อกลับมาพักฟื้นที่สยาม เมื่อกลับมาพักฟื้นที่สยามได้ราวๆหกเดือน ก็ต้องออกเดินทางไปยังประเทศฝรั่งเศส ซึ่งระหว่างการเดินทางกับคณะชาวฝรั่งเศสในครั้งนี้นี่เอง ที่ท่านได้ถ่ายทอดเรื่องราวการผจญภัยของตนเอง ให้บาทหลวงตาชาร์ตฟัง ซึ่งท่านตาชาร์ตก็อาจจะใส่สีตีไข่ในเรื่องราวดังกล่าวลงไปบ้าง หรือตีความปากคำของทูตไทยผิดไปบ้าง จึงทำให้มีคนตั้งข้อสงสัยในบันทึกของท่านอยู่บ้าง แต่อย่างน้อยก็มีหลักฐานอื่นช่วยยืนยันได้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นจริง แต่รายละเอียดหลักฐานที่ยืนยันนอกเหนือจากการเล่าเรื่องให้กับบาทหลวงตาชาร์ตฟัง ก็จะมีบันทึกค่าธรรมเนียมบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดา ซึ่งคงหาหลักฐานอื่นนอกจากนี้มายืนยันได้ยาก ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ในช่วงที่ออกขุนชำนาญ ได้เป็นสมาชิกคณะผู้แทนอันประกอบไปด้วยข้าราชการสามคนที่ถูกส่งไปเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ในฝรั่งเศส และสมเด็จพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่สิบเอ็ด ในโรม ซึ่งตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในปีคริสตศักราช หนึ่งหกแปดแปด ทูตอีกสองคนในคณะประกอบไปด้วย ออกขุนวิเศษภูบาล และออกหมื่นพิพิธราชา อีกสามวันต่อมาครูสอนคำสอนจากตังเกียอีกสามคนได้เดินทางมาด้วย และนักเรียนชาวสยามห้าคนถูกส่งตัวไปศึกษายังวิทยาลัยหลุยส์เลอกรองในปารีส คณะทูตสยามและพ่อหลวงกีตาชาร์ตได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งหกแปดแปด หลังจากการเดินทางมาเยือนปารีสเป็นครั้งแรก ก็ไม่สามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ได้ จึงเดินทางต่อไปยังโรม หลังจากเข้าพบเป็นครั้งแรก คณะทูตได้เข้าเฝ้าพระสันตะปาปาอีกครั้ง เมื่อวันที่ ห้า มกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งหกแปดเก้า ในเดือนกุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช หนึ่งหกแปดเก้า คณะทูตสยามได้รับโอกาสเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ และได้มีการให้สัตยาบันสนธิสัญญาพาณิชย์ที่ได้บรรลุในปีคริสตศักราช หนึ่งหกแปดเจ็ด หลังจากการสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระเพทราชาได้ขึ้นครองราชสมบัติ และความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับฝรั่งเศสได้เปลี่ยนแปลงไป ทำให้คณะทูตของออกขุนชำนาญ ติดค้างอยู่ในประเทศฝรั่งเศส รวมทั้งประสบปัญหาในการเดินทางกลับ ในปีคริสตศักราช หนึ่งหกเก้าศูนย์ คณะทูตได้เดินทางกลับถึงสยามโดยกองเรือรบหกลำ แต่เนื่องจากลมฟ้าอากาศที่ไม่เป็นใจ ทำให้เหลือเรือรบเพียงลำเดียว ที่แล่นถึงบารัสซอปากแม่น้ำคงคา ที่ซึ่งคณะทูตก็ได้ลงจากเรือและเดินทางกลับอยุธยาทางบก รายการเรื่องเล่าบันเทิง Channel ก็ขอจบการเล่าเรื่อง การเดินทางของคณะทูตสยามออกขุนชำนาญใจจง ซึ่งเป็นนักการทูตสยามที่เดินทางไปเยือนประเทศฝรั่งเศสและโรม รวมทั้งได้มีโอกาสไปเยือนประเทศโปรตุเกส ถึงแม้เรือจะเกิดการอับปางเสียก่อนที่บริเวณแหลมกู๊ดโฮปก็ตาม ถ้าหากท่านผู้ชมทุกท่านชอบ ก็รบกวนช่วยกดปุ่ม Subscribe ที่บริเวณด้านล่างขวาของหน้าจอ เพื่อติดตามการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางรายการเรานะครับ ขอบคุณครับ